มื้อเย็นที่บ้านเรา อบอุ่นไหมล่ะ สวัสดีค่ะ
ดื่มน้
อืมเดี๋ยวพี่หาให้
โอ้ยติดคอติดคอจังเลย ติดคอ
ำมันมีมันมีน้ำขวดแช่เย็นอยู่
มีน้ำขวดใช่ไหมเหรอ
ลองดูในตู้เย็นนะคะ
ตู้เย็นมีป่ะพี่ สวัสดีค่ะ หึ น้องคือเห็นไหมแม่อ้องได้มาลินสวัสดีค่ะ สวัสดีสองล้านคน สองร้อยล้านคน เธอคนดูเยอะมากว่ะ
เนาะ
จะสามร้อยแล้ว พี่ๆมาดูอะไรกันอะ มาดูหนูกินข้าวทำไมฝนตกหรือไง อยู่บ้านค่ะ
ลองชิมย
ขำไหม กินคงกินข้าว ไม่กินยำกินยำไม่เป็น
ำลองชิมดู
กลับบ้านเหรอลูกใช่ค่ะ กลับบ้านค่ะฝนตกไหม ตกอยู่แล้วค่ะ อยากกินตัวจังกินของพี่หนึ่ง
มีอยู่ขวดนะมีขวดหนึ่ง
พี่สูงพี่หนึ่ง หนึ่งใบบิวอยู่มา อืมคนดูจะสี่ร้อยละ
เนาะ
กระป้า
เดี๋ยวเปิดก่อน
เดี๋ยวจะเหลือไม่ถึงร้อยอีกแป๊บนึง
เธอกินกับเขาก็ได้
พี่หวานสวัสดีค่ะ มันช่วงเริ่มไลฟ์แรกๆมันจะเด้งอย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะลดลง สวัสดีค่ะพี่พี่
รู้จริงด้วย
ชนจอกันไหมเพิ่มผู้ติดตาม
อืม
หาคนหาคน
กินยำสามกรอบค่ะ กินอะไรกรอบช้ากรอบกรอบ ขอดูนะอีกหนึ่งนาทีมันจะลดเหลือสามร้อย ยำสามกรอบ
ลอง ขิงไม่กินยำ
แชร์ไปดาวอังคารเลยเหรอ
แต่เขาว่า
อร่อยไหมคะอร่อยค่ะ
อืมมันไม่ค่อยเผ็ด
พี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะ หนูอ่านชื่อใครไม่ทันขอโทษด้วยนะหนูกินข้าว
มันมันน่าจะยำมาเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
พี่ๆทานข้าวเย็นกันยัง อ๋อน้อง กินยำสามกรอบค่ะ
ถ้ามันยำมาเลยมันจะดีกว่า
อืม
ใช่ป่ะ
อ้าวคอมเมนต์กันแล้ว
มันไม่ถึง
คอมเมนต์กันแล้ว
อืม เดี๋ยว
เผ็ดเนาะ
หมดเลย
แต่ลูกทำถึงเนาะ อุ้ย
โอ้ไม่ทำไมเลือกสามกรอบไม่รู้อะ อร่อยใช่พี่หนูนก ชอบอะ ไม่มีใครแย่งกินเลย ไม่กินกันหรอ
อืม
กิน
แต่ว่าจกๆอย่างเงี้ย
อืม
โมจิ ตอนเราไปกินหมูทะทำไมไม่ไปกินกันหรอรู้เหมือนกัน ตอนเราไปกินหมูทะ
บ้า
อืม
อืม
บ้านใหญ่เหรอ ไม่เจอ
เพิ่งกลับจากอุทร ไปซื้อไป
เราไปดูโรงงานมา
อืม
ไปดูโรงงานมา โรงงานเธอด้วย
วันนี้เหรอ
อืม ติดติดกันเลย
เออ
ใช่ปะ
อืม
เพิ่งสระผมเสร็จ
ห่างกันนิดเดียว
เนาะสามอันติดเลย
แต่ว่าโรงงานมันก็อยู่ลึกหน่อย
ไม่ลึกนะ โอเคนะ โยโย่ ป้ากับแม่บอกที่สวยดูไม่เป็นอะ
อืม
ที่สวยคือยังไงอะมันต้องแบบองค์ประกอบอะไร
อืม
อืม
ไม่มีคนรถใหญ่เข้าได้ที่เรียบที่เรียบเสมอ
แล้วก็
อยู่ไกลชุมชน
ถ้าติดหน้าถนนยิ่งดี
ยิ่งติดทางถนนยิ่งดี
นี่ก็ติดหน้าถนนอะ
อันนี้มัน ใช่แต่เสาไฟฟ้า
เพียงถามคำแรกจะกรอบคำ สี่จะไม่กรอบอ๋อผมเธอไม่ถูกกับบีเหรอฉันไม่ถูกกับเธอค่ะ ไม่ใช่ผมฉันไม่ถูกกับบี
รู้ว่ามันโอ้โอ ไม่ใช่โอ้โอโอโอ
อืม
พี่พีซีสวัสดีค่ะพี่หนูแหวนสวัสดีค่ะ พี่พี่กินข้าวเย็นกันนะยัง ความจริงหนูกินไปแล้วเนี่ยกินอีก กินแซ่บ กลับบ้านมา เจอกันคำแรกถามว่า น้ำหนักเท่าไหร่ นานๆเจอกันแทนที่จะ ทักอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย มาแววใช่แล้ว
หาเพื่อนหาเพื่อน
อืม
หาเพื่อน
อืม
เพราะเราก็ขึ้นเหมือนกัน เฮ้ยวันนี้สุกี้อร่อยอะ
เออชุดอร่อยนะ
ใครทำอ่ะ
เราทำเองอะ
อืม
อืม
เราทำเอง
ตอนแรกเราบอกกันนะ
อืม
จานขิง
อยู่บ้านค่ะ กลับพรุ่งนี้
จำไอ้นี่ปะ ข้าวผัดไรเบอรี่ ยังมีคลิปอยู่เลย
มันดีนะ ฝนตกไหมคะ ตกค่ะ หยุดตกไปแล้วเนาะตอนนี้
แล้วฮะ
กำลังตกอยู่
ปล่อยปล่อยนิดนึงปล่อยปล่อย
ไปปล่อย
ลูกครึ่งอะไร ลูกครึ่งอะไร สุพรรณขอนแก่นค่ะ พี่มุกสวัสดีครับ เฮ้ยหัวฟูแบบนี้ประเทศอะไรนะ
มองโก
เหรอ
เป็นลูกครึ่งมองโกเลียค่ะ
รัสเซีย
วันนี้อ๋อลูกครึ่งรัสเซีย
ใช่ปะ
นั่นแหละ สักอย่าง เราเล่นหนูไทยแท้นะคะ
เธอเพิ่งรู้ไหม
ยำสามกรอบอร่อยมากเลย
ความรู้ที่นี่เนี่ย
หึ จ๋า
พรุ่งนี้ ไอ เอฟ
กี่โมงไอเอฟกี่โมง
ตอนไหนก่อน
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่อ่ะ
พรุ่งนี้ ไอ เอฟ จนกว่าจะถึงปะช่วงปาร์ตี้
ไอเอฟยี่สิบสี่หนึ่ง กินยี่สิบสี่พักหนึ่ง
เอ้าหนูเข้าใจผิดเหรอคะ
พี่ออปติปัสสวัสดีค่ะ อยากได้เม็ดมะม่วง
เยอะเลยเนี่ย
เยอะนะ
ได้ละ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กินข้าวกันพอแล้วเถอะ ไปปาร์ตี้กับนาตุนมาให้ค่ะ เดี๋ยวปั๊มกุหลาบให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรคะพี่ปอกแล อ๋อ บีคิบี้
อืม บำรุง กลับมา
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ นี่ คนนี้ ชื่อนิวสวยไหม
เอาเดี๋ยวค่ะอุ๊ย
สวยปะ
เฮ้ยเขาบอกบอกตัวเองเขาถามใคร
ชื่อพงษ์ ชื่อขิง พี่โกไปไหนไม่รู้เลยค่ะ สวยจ้าใช่ไหมล่ะ โซยโซยโซย โซยโซยน้องกุมลี เมื่อคืนเท <laughs> เทอะไร ก็มาไลฟ์แป๊บนึงไง จัก สามนาทีพอ
แม่หยุดแม่หยุดอย่าหยุด
ดี
เพิ่งตื่นอะไร ตื่นนานแล้ว ดูฝ่ายแผนกขอจอ แผนกขอจอ ดูหัวเราะเด็ เราทำงานกันเป็นทีม เรียกไลฟ์ ไม่ทันแจ้งเตือนเออลูกขิงหนูหนึ่งสวัสดีครับ โอ้ยคอดัง ทำไมผมเป็นแบบนี้ เพราะว่า ผมเปียกน้ำ ไปสระผมมาละ ขอบคุณค่ะ ดีครับกระดิ่งสวัสดีครับพอแล้วด็อกเตอร์พงษ์
กินข้าว
พอแล้ว
ส่งไปทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้โห ขอเผื่อคนทางไลฟ์อะ
จ้างได้ค่ะปั๊มถึงบ้านเลย
ขอจอมึงอยากขอหน้าจริงๆ อืมพี่จอยเลยค่ะ มาเซอร์
จะไปเติมน้ำให้
เห็นคนเข้ามาเมื่อกี้ปะ
ไหน
เห็นคนนั้นเข้ามาปะ
อ๋อ
ดูทำหน้าทำตา หน้าแบบ
ง่วงเขาง่วง
พี่ฝนมาอีกค่ะ ลูกขิงอยู่สุพรรณเหรอถูก อยู่สุพรรณอยู่บ้าน อยู่ห้องกินข้าว <laughs> งับอะไรดี น้ำขิงสวัสดีครับ ตกลงจากเสื้อแจก วันนี้ร้องเพลงไหม วันนี้เหรอ ดูก่อน จำพี่ได้หรือเปล่า ใครอะ มองไม่เห็นอะ สวัสดีค่ะพี่ตนุพัฒน์เช็คชื่อให้ด้วยได้ได้เอาเซ็นชื่อให้ด้วย จัดไป ขอบคุณค่ะ
กินค่ะ
ชนแก้ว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 
เยอะน้ำเปล่า มันเผ็ดเหรอหรือว่าไงเอาทิชชู่มา
หืม มันแซ่บอะยำสามกรอบไม่รู้ไม่รู้โหยหรือเปล่า อยากกินอยากกินมาหลายวีคแล้วไง
ยังสั่งต่อแล้วแบบ
ออกแนวเหงื่อแตก
คือแค่นี้เผ็ดแล้วอะ
เดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อร้อยเก้าเก้าน้องพี่ชื่อนนท์กับสัน ใครอ่ะบอกหน่อยได้ปะ งับอะไรดีทีนี้ คืออะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ เออสายตาไม่ดี แหมยายณัฐพลเข้ามาตั้งนานเพิ่งส่งใจส้มนะไม่รู้หน้าที่เลย ให้เสื้อดีไหมเนี่ยคนแบบเนี้ย มาเล่นจ้า สวัสดีด้อมขิงทุกผู้ทุกคนนะคะ ไม่ได้อ่านชื่อใครขอโทษด้วยนะคะ
น้ำซุปแบบ อยากจะซด
บ่นเก่ง พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีขิง อันนี้น่าจะเหนือ ใช่ปะ ใช่เนื้อใช่เนื้อใช่หรือเปล่า เป็นไงล่ะป้าบอกว่าไลฟ์สดให้ดูหน่อยอยากดูมาก อยากฟังลูก เป็นไงล่ะ ลูกไลฟ์สดแล้ว ตรงใจไหมล่ะ
ปลาเข้ามาอย่าง
เข้าไปแล้ว ตรงใจที่อยากดูไหมล่ะ เป็นไง อยากให้ลูกไลฟ์สด สวัสดีค่ะพี่ทารา จำได้ได้ไง จำได้ดิเหนือ เหนือพื้นรัก อ๋อพี่โฟกจำได้แล้วจำได้แล้ว อ๋อ ชื่ออะไรนะโนนกับซันจำได้แล้ว อยู่บ้านค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวผมก็จะแห้งแล้วอะ
อืม
เป็นคนผม ผมบาง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ มาแล้วไง พรุ่งนี้ร้องเพลงพรุ่งนี้ ทำสีใหม่ไม่ใช่ค่ะ สีเดิมเลยค่ะ เสื้อสวยอ่ะขอดูชัดๆหน่อย Nirvana ของปลอมเหนือ ของปลอม
ของนัวกินจะได้กลับ เนื้อจนช่
ยังไงอ่ะ
ไม่ช่
ยังอะไรอ่ะ
ำเผ็ดจริง ตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ดอ่ะ
ำตอนแรกรู้สึกว่าไม่เผ็ด
ใช่
ไม่หน่อยไม่
โอ้โห มีคนพิมพ์แอปเขียวมาบอกว่าเยอะ ขายขายให้ทายว่าใครกล้าพูดคำว่าเยอะกับเรา ขอเพลง อะไรพี่แม็กวันนี้ไม่ร้องเพลง วันนี้มานั่งกินข้าวให้ดู กลับบ้านเหรอใช่ค่ะ ถูก ถูกเลยล่ะ เดาถูกแล้ว เก่งมาก เยอะพิมพ์มาเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกลับบ้านไปเดี๋ยวเจอ เยอะใช่ไหมคุณพ่อ คุณพ่อจะเจอลูกสาวนะคะ กล้ามากนะ นาย สวัสดีค่ะ พี่ๆส่งใจส้มแล้วก็อย่าลืมเก็บเวลกันด้วยนะคะ กดไปที่ตรงนี้นะ
วันนี้ซื้อโซดามาอีก
แล้วเก็บเวลกัน ใครเวลถึงยี่สิบ
ตอนแรกตอนแรกโซดาสี
จะ แจกเสื้อกัน
กินโซดาอะไรพืชกินทุกวัน
ขอบคุณค่ะ
สักกระป๋องหนึ่งได้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
กระป๋องหนึ่งได้ไหมล่ะ ไปหยิบ
สิ้นปีแจกเสื้อพี่ปูสวัสดีค่ะ
อันนั้น อันนั้น เธอไปจอดตรงนั้นหรอ
อืม
ขอตัวหนึ่งอ่าพี่แม็กไม่เคยส่งใจส้มเลย
เพราะว่าไม่มีที่จอดเลยตอนตอนมา ไม่มีที่จอดเต็ม
พี่แม็กไม่เคยส่งใจส้มเลยมาขอ
จอดไกล
มาขอเสื้อได้ยังไงล่ะ
เพราะวน
อ้วนเลย
วนรถ
อ้วนหาที่
อืม
รถเต็ม
อิ่มไหม
เธอไม่อิ่มหรอ
เราอาจจะอยากกินอย่างอื่น
ไอติม
พี่ขอหนึ่งตัวขอด้วย
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเซเว่น
เก็บเวลให้ถึงเวลยี่สิบ
ได้
ต้มมาม่าไหม
no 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 no
มาม่าเหรอเอามาม่าไหน
ต้มยำกุ้ง
โอ้โห
ไข่
อีกอะ
งงชื่อเหมือนกัน
ได้ปะล่ะ
พี่ตูตาสวัสดีค่ะ เอาไหมล่ะ
แล้วเธอไปจะไป คนเดียวได้ปะล่ะ
ได้ไปได้
ไปต้มที่ไหน บ้านหนูเหรอ
ตรงนี้เลย
เอาดิ มีเหรอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอีไปเซเว่น
เฮ้ยที่นี่มีมีมาม่านะ
น่ารักว่ะ
ต้มต้มยำกุ้งเหรอ
พี่ปอปูสวัสดีค่ะ
มีต้มยำกุ้งเหรอ
มี
นะเดี๋ยว แล้วมีไข่บอก
มีไข่ลวกไหม มีต้มยำกุ้งเหรอแล้วมีไข่ลวกไหม
โคตรชอบฟิวอะ อ่ะเดี๋ยวไปเซเว่นเดี๋ยวไปเซเว่น
งงกับ งงกับบุคลากรในครอบครัวมาก
ไข่ลวก
แล้วเธอจะไปไหน
สรุปแล้วหาไข่ลวก
You gonna leave me alone yes or no
ดูไข่ลวกนะมีบอก
อ๋อ
นี่ไงมี
โอเค
ก็
เดี๋ยวก็ต้องต้องนี่แหละเดี๋ยวไปเซเว่น
ก็เหลือมาม่า
ฮะ
มีคิวออกคอนเสิร์ตอีกหรือยัง ไม่มีค่ะพ่อน้อย ไม่มีใครจ้างลูกแล้ว
นี่ไง
แต่
พี่พี่ กล้องชัดไหม ชัดเนาะ ว่าป่ะ ไม่คุ้มกินเยอะ <laughs> อะไรพ่อน้อย ใครกินเยอะ มั่วแล้วผิด ลูกไม่ได้กินเยอะ สิบเจ็ดไงต้องชัดเสีย <laughs> คำอร่อยเท่ <laughs> พี่เลโมเวลเท่าไหร่แล้ว ดูสิสิบสี่ทันไหมเนาะ ทันไหมเนาะ ชัดเหมือนสิบเจ็ดเลยอะผิด ยังใช้เครื่องเดิม ไม่มีตังค์ครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนให้น้องขิงซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ก็ช่วยกันได้นะคะ ทันอะไร ทันอะไรคะ พี่ตรงเย่สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องหมายถึงว่า เวลอะจะทันเวลยี่สิบก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกาไหม น้องจะแจกเสื้อพี่เลโม น้องแจกเสื้อถ้าคนเวลยี่สิบอะ สวยไหม หัวฟูแบบนี้สวยไหม พี่พี่ว่าสวยไหม น้องต้องมาไลฟ์ทุกวันนะ ได้เลย น้องจะพยายามมาไลฟ์ทุกวันเลยพี่ฟ้า สวยเดี๋ยวค่อยเร่งเดือนหน้า เอาหูเร่งเดือนหน้ามันจะทันไหมล่ะคะคุณเลโม พี่เมวีสวัสดีค่ะ ช่วยได้ไหมอะ ทำคอนเทนต์ช่วยได้ปะ
เราต้มเองเลย
เธอให้เราต้มเองเลยเหรอ เธอไม่รักเราเหรอ
ไม่เพราะว่า
ตอนนั้นตอนนั้นใครทำกล้วยทอดนะที่ว่าเอากล้วยแล้วก็ลงลงหม้อน้ำมันเลยอะ
ไข่
มันจะเป็นพี่สิงห์อะ
อ๋อใช่จริงจริงจริง
ที่ว่าคือปอกปอกกล้วยมาใช่ไหมแล้วก็เอาหั่นครึ่งหั่นครึ่งยาวแล้วก็เอากล้วยลงทอดหม้อน้ำมันร้อน
อ้าวมันไม่ต้องทำงั้นหรอ
ก็พี่ไม่เห็นไม่เห็นโปะแป้งเลยอะ
อ๋อ ต้องโปะแป้งก่อนใช่ใช่
อืม
พี่อุ๋ยสวัสดีค่ะ พี่เมบีสวัสดีค่ะ เสื้อแบบที่ใส่ไม่ใช่ อันนี้เสื้อขิง
เนี่ยอันนี้
ทำครัว
ผ่านศึกมาเยอะ
ก็คือไฟอะหลายดวงมากนะ แต่ว่า สนุกขิงทำค่ะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย หน้า หน้านี้มากเลยอะ ไม่ไฟสว่างไม่พอ โอเค เราจะกลับที่เดิมแล้วล่ะ มืดเกิน ไม่ได้ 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 แล้วหนูแบบไม่ใส่รองเท้าด้วย เทปะ สวัสดีค่ะ พี่แป้งแป้ง ดีจ้าแสบ พี่บอนนี่ สวัสดีค่ะ อืม
แต่แต่มันโบสุดๆแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
คิดว่าจะทำอะไร
พี่เอกสวัสดีครับ ดีจ้าพี่มาที
หม้อไฟก็ได้ถึงสอง
งั้นเราผัดเลยนะมันได้สองนาทีต้ ออปชั่นไม่ได้เป็นอะไรมันแค่จำกัดโค้ดไป
เธอจะถามว่าซื้อ
แม่สวัสดีค่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวถูกอ่ะ
มัมมัมเหรอใช่มัมมัม
มันไม่
มัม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 พี่เมย์นะลืมมนสวัสดีค่ะ
แต่ว่าพอได้ความปุ๊บ
พี่พี่ทุกคน
แล้วก็จับเขา
คิดถึงนะคะ รีบเก็บเวลกันแล้วเราจะรับเสื้อไปด้วยกันนะคะ มีลายเซ็นให้ด้วยนะ
กับสองพันอันนั้นไหนเยอะกว่ากัน
ของที่สุด
ใช่
ไปกินกับใคร อยู่บ้านค่ะ กินกับพี่พี่ เก็บเวลอะไรครับ เวลใจส้มครับ ใครเวลใจส้มถึงเวลยี่สิบก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกาหนูจะแจกเสื้อนะคะ เป็นเสื้อแบบ ของหนูเอง เดี๋ยวหนูไปดู เดี๋ยวหนูไปดูแบบมาก่อนบอกคิดถึงแต่มา ไตรมาสละครั้ง <laughs> อีกนานใช่ อีกพักหนึ่งแหละ ขอบคุณใจส้มนะคะ งานพี่ต้องได้แล้ว เออใช่พี่เอกใกล้แล้ว พี่พี่ เดี๋ยวพอใกล้วันหนูจะถามว่า หนูมี หนูมี เขาเรียกว่าอะไรอะกิมมิก กิมมิกพิเศษว่าใครจะรับไหม แต่ว่าหนูจะไปบอกวันใกล้ๆว่า คือกิมมิกอะไรที่อยู่ในเสื้อ แต่ทุกคนที่จะได้จะได้ เอ่อ เสื้อค่ะ แล้วก็ลายเซ็น ได้สองอย่าง แต่ว่าถ้าแบบใครอยากได้กิมมิคที่หนูจะเซอร์ไพรส์ก็จะไปดูกันอีกทีว่าตอนนั้นหนูจะให้อะไร เวลยี่สิบนะพี่พี่ยี่สิบใจส้มนะคะ พี่นกสวัสดีค่ะ ต้องรีบเก็บกันแล้วแหละ โกะลืมเนาะ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืม ก็ยัง ยังรักกันเหมือนเดิม วันนี้ร้องเพลงไหมคะ อืม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูร้องเพลง ใครอยากฟัง พรุ่งนี้ไลฟ์สองทุ่มนะคะ หนูดูเวลใจส้มก่อน ไม่ทันแน่เลยลดเวลหนึ่ง ได้เวลสิบเก้าก็ได้ไป ก็เนี่ย เดี๋ยวดูแหละว่า ใกล้ๆวันนั้นจะมีคนแบบดูทุกคนดูตื่นเต้นกันไหม หรือแบบอยากได้กันไหม แต่ว่าถ้าอยากได้หนูก็อาจจะมีพิเศษให้ ถ้าแบบคนที่มาให้หนูเห็นบ่อยๆอ่ะแต่เวลไม่ถึงเนี่ยหนูให้พิเศษไม่เป็นไร เอ็กซ์ แอล สองตัว <laughs> ใจเย็นๆพ่อน้อยรอรอลูกก่อนค่ะ พี่สุภักดิ์สวัสดีค่ะ ได้อะไร ได้เสื้อไง เสื้อ พี่บิ๊กบอสถึงยัง ยัง สิบสาม พี่ยังอีกยาวไกล ไม่เป็นไรเลย รอรอ อุ้ย อีกยาวไกลอะไรอีกสองเวล งั้นเข้าเกณฑ์แล้วเรา เข้าเกณฑ์อะไรตัวเอง ตัวเองไม่เคยส่งใจส้มเลย พี่ต้าสวัสดีค่ะ ถ้าหนูให้ไปแล้วก็ ถ้าสมมติว่าถึงวันที่แบบได้เสื้อกันแล้วก็ถ่ายมาอวดกันบ้างนะพี่ๆแท็กหนูได้นะ ลงสตอลง story อะไรเงี้ย ก็แท็กได้ ผมจะแห้งแล้ว
น่ากินมาก
ไหน ไปดูกัน มาม่า ที่ว่าน่ากิน มันจะน่ากินเท่าเราไหม เสื้อเนวาน่าน้องคิงสวยมาก ไหนดูดิ ดูดิ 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 หูเอาใหม่ เกิดอะไรขึ้น เป็นไร พานุป่อง นี่น่ากินไหม นี่ น่ากินเนาะ ลุคนี้ดีอะ หัวฟูๆแบบเนี้ยเหรอ <laughs> ยุ้ยบอกดี
เอาไข่แบบสุกหรือไม่สุก
ยังไงก็ได้กินได้หมดอะ
อุ้ย เอาเก่ง
โอ้
ลุคนี้ดี
กินแบบไม่สุกได้ด้วย
เวลเท่าไหร่ถึงได้เสื้อ เวลยี่สิบครับ
แค่นี้พอไหม
กิน
นะ
ยังมีเวลาพี่ๆค่อยๆเก็บไปนะคะ
คือเมื่อกี้เนี้ย จะชวนขิง
ได้จะถ่ายให้นะ ถ้าได้
แล้วทีนี้ว่าเขารีบไป
ได้สีจะเก็บลายเซ็นขิงไว้เก่งราคาแล้วนะ
เขาก็เลยอะไรย้ายมา
พี่ๆ หนูขอร้องเพลง The Sun The Sun ไม่ใช่ พี่ๆ หนูขอให้ support หนูอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ดังในอนาคตหนูอาจจะดัง ยังไงก็แล้วแต่ก็ support หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ พี่อาหมวย พี่สุภกิจสวัสดีค่ะ พี่เก๋สวัสดีค่ะ เงาจนตาลาย อุ้ย มาแล้วอะ นี่โคตรน่ากินอ่ะ พี่พี่ น่ากินเปล่า น่ากินเนาะ ดูดิ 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 แสกข้างวันเกิดป้าตูนไปจอยหรือเปล่า
อือหือ
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ทานพุง
เธอแสกข้างเป็นยังไงอะ
อ่ะ
แสกข้าง อย่างนี้เหรอ
ก็แบบนี้อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้เหรอ
แสกไปอีกข้างหนึ่ง
หนูไม่เคยแสกข้างอะดิ หนูแสกกลางอย่างเดียว ถ้าได้เป็นใบเฟิร์นคงลืมยุทธอะไร เพอเจอร์พี่แม็กเพอเจอร์ เดี๋ยวตีเลย จะลืมได้ไง ดีครับสวัสดีครับ support อย่าลูกบวชเอา ไม่ได้ไม่ได้ น้อยไป อาหารญี่ปุ่น เมื่อคืนอดดูเลยเนี่ยไม่ดี ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ยังทัน อันนี้กินได้เลยปะ อุ้ย กี่ห่อเนี่ย
สอง
พอ
อ่ะ
พอเหรอสองห่อ
อ๋อ มันไม่กิน
อ้าวเธอไม่กินอ่ะ
เธอกินเลยสองคนไม่เอานี้ออกก่อนจ้ะ
นั่นเหรอ
จริงทำนายไว้ละอีกหน่อยเป็นดารา
น้ำเหรอ
ดีเลย ถ้าได้เป็นดารา
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
จะให้พวกพี่ที่หนูจำยูทได้นะ ถ้าหนูจัดคอนเสิร์ตนะ จะให้บอกเลยว่าชื่อแอคเขาใน TikTok ชื่ออะไร ถ้าหนูจำได้หนูจะให้อยู่โซน วี ไอ พี
เกือบไป
กินคนเดียวก็สองห่อละ
ไปกินเลย
เขาว่าเส้นน่ะกำลังอยู่เลย
ใช่แบบออเรนเต้อะ
ออเรนเต้